ก็โอเคนะครับ สวัสดีนานาทุกคนนะครับนักกีฬาตกปลาทุกท่านจะเจอกับผมนะครับ ในช่องคนชอบตกปลาฟิชชิ่ง แล้วก็ TikTok บังและฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาล้างเช็คระบบรอกหยดน้ำนะครับนี่ ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ ไม่ใช่จำไม่ได้นะครับ อ่านไม่ออก ตามาย่าอะไรกันนี่ <laughs> นี่เป็นรอก 6.3 นะครับ ลูกปืนแบริ่ง9+1 BB นะครับ นี่ ก่อนถอดล้างนะครับ นี่ดู นี่ ยี่ห้ออะไร นี่ ถือว่า ลื่นอยู่นะครับ ภายนอกถือว่าลื่นอยู่ นี่ ลื่นอยู่นะครับ นี่ ก่อนล้างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาถอดเช็คระบบนะครับ โอเคนะครับ เรามาเปิดดูด้านในนะครับ เจอของดีหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้โห ดูจากด้านในนะครับ แห้งสนิทเลย ไม่มีน้ำมันไม่มีจระบีเลย โอ้โห นี่ โอเคนะครับ นี่ เช็คสภาพนะครับ ก่อนล้างนะครับ ดู โอเค ไปล้าง นี่ดูครับ ลูกปืน อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ของสปูลนี่ นี่ ไปแล้วนะครับ นี่ ดู หมุน โอ้ ไม่ไปเลย เดี๋ยวมาล้างดูว่ายังใช้งานได้อยู่ไหม ลูกปืน โอเค ฝืดจริงๆ นี่ครับทั้งหมดอะไหล่ของรอกหยดน้ำตรงนี้นะครับ นี่ ก่อนล้างนะครับ ถือว่า อะไหล่ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ นี่ดูสกรูนะครับ ครั้งแรกที่เคยเจอนะครับ นี่ ตัวนี้ โอเคนะครับ ล้างเสร็จเต็มที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ดูนะครับ นี่ ทั้งหมดนะครับ นี่ มันก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ นี่ ก่อนหน้านี้ โอ้โห มาเกอะเลยนะครับ สกปรก โอเค เดี๋ยวมาประกอบครับ มาประกอบ โอเคนะครับ เนื่องจากล้างเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ ดู นี่ โอ้โห หมุนลื่นนะครับ ลื่นปื๊ดปื๊ด นี่ เห็นไหมครับ นี่ หมุนลื่นปื๊ดปื๊ด เสียงมีนิดนึงครับ เนื่องจากลูกปืนเสียหนึ่งตลับนะครับ นี่ อันนี้ก็หมุนลื่นปื๊ดปื๊ดนะครับ เช็คกำลังเบรกนะครับ นี่ เบรกให้แน่น ไม่ไปเลยครับ เบรกแน่น นี่ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ